สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ TOYOTA COMMUTER เครื่อง 3.0 3.0 D4D นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ธุรกิจรถท่องเที่ยวกำลังบูมกลับมาอีกแล้วนะครับผม ทางเราเลยมีรถตู้สวยๆมาให้ชมนะครับ ก่อนชมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ นี่ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโครเมียมไฟเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ เป็นรถตู้นะครับ ตัวนี้คอมพิวเตอร์นะครับ 3.0 นะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับวันนี้รถเข้าใหม่มานี่ รีบรีวิวเลยครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ธุรกิจท่องเที่ยวมาแรงมากนะครับ เซลล์เลยนะให้ลูกพี่ สอยมาเลยครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ปี 2015 นะครับ คอมพิวเตอร์ เครื่อง D4D ปี 15 นะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ นี่ โทนในนะครับ สีเทาเบาะหนังนะครับ รถตู้ สวยงามมาก ภายในนี่ก็เลี่ยมนะครับ เลี่ยมถือว่าเลี่ยมเลยครับ สภาพเพิ่งซื้อมา เบาะนะครับ นี่ด้านคนขับนะครับ สวยงามเลย ปี 2015 นะครับ สีขาว น่ารักน่ารัก นี่ครับผม สวยๆเลยนะครับ ไมล์ 160,000โตโยต้านะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เครื่อง D4D ปี 2015 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย